สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบ ตำบลวังประจบ อำเภอเมืองจังหวัดตากครับผม อยู่ในคอกของลุงอำนวยนะครับ วันนี้มีของใหม่ของแปลกมานะครับ
ของแปลกครับ
นี่นะครับ ดูสายพันธุ์นะครับ ปกติลุงอำนวยจะเป็นวัวแบบนี้นะครับ วันนี้เลื่อนขั้นมาโตครับผม นี่มาดูชุดนี้เลยนะครับ เป็นวัวแบบไหนบ้างครับนายฮ้อยชุดนี้
เป็นวัว เล่ครับ
ชาโลเล่ครับผม
ครับ มั่นเล่
ครับ เอาราคาไหนก่อนเลย
เปิดราคาไอ้นี่เลยลูกตัวผู้นี่
แม่หัวโล้นนี่เนาะ
แม่หัวโล้นครับ
ดูนะครับ แม่หัวโล้นลูกล่ำดีจังเลย
ครับ
ลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกตัวที่สองครับไอ้ตัวนี้
ครับผม เปิดราคาไว้ที่
เดี๋ยวจะขายสามแม่ครับ
มีสามแม่นะครับ แม่นี้แม่ที่หนึ่งแล้วนะครับ
ครับผม
แม่นี้แม่นี้แม่ที่หนึ่งเป็นชาโลเล่หัวโล้น ลูกเป็นตัวผู้
ครับ ลูกตัวผู้
นี่ลูกตัวที่สองโดยประมาณ แม่ก็ยังสดอยู่ดีสดดีสดดีใหญ่
สดครับใหญ่เลย
ลูกล่ำนี่ แม่ที่หนึ่งครับผม
นี่ครับแม่ที่สองนี่ นี่ครับแม่ที่สองลูกแรก
แม่ที่สองคือแม่ที่มีเขาเนี่ยนะ
นี่ครับ
แม่นี้
ครับผม
ลูก
ตัวเมียครับ
ตัวเมีย ลูกเป็นตัวเมีย ดูนะครับ ลูกตัวที่หนึ่ง
ที่หนึ่งครับลูกตัวที่หนึ่ง
แม่นี้นะครับ แล้วแม่อีกแม่ไหนอีกครับ ดู ดูดูดูแม่นี้นะนี่ลูกกินนมอยู่นี่นะ
นี่ครับนี่ครับ
อ่า แล้วก็แม่ไหน
แม่นี่นะครับนี่ลูกตัวนี้
แม่เขายาวนี้
ครับลูกแรกเหมือนกัน
ลูกตัวที่หนึ่งเหมือนกัน ลูกเป็นตัวเมีย
ตัวเมียครับนี่
นี่นะ ใหญ่ๆเลย นี่ นี่สามแม่สามลูกหกตัว แม่ลูกตัวเมียสองตัว ลูกตัวผู้หนึ่งคู่อ่ะนี่นี่
ครับ ครับผม
ดูนะ
ลูกแรก
ครับ ลูกแรกครับผม แม่สดดี
สดครับ
นี่สามแม่นี่นะครับ นี่มาเลย ไล่มาให้ดูเลยนี่หกตัวนี่
ครับนี่ครับนี่
เป็นชุดกันเลยครับ นี่ครับ เอาของสวยก่อนเลย เอาร้องไว้ที่ราคา
แม่ละหกสิบเจ็ดครับ
แม่ละหกหมื่นเจ็ดพันนะครับ
ครับผม
มาต่อรองกันได้
ครับถ้าแยกก็ว่าราคากันไป
ครับผม
ครับ
ดูนะครับ สามแม่ดูให้ อิ่มไปเลย สนใจมาดูได้เลยสวยจริงสดจริงครับ
สวยจัดครับสด
นี่ลูกนี้ นี่ตามแม่ไปนี่ แล้วก็แม่นี้นะครับ
ครับ
แล้วก็แม่ <laughs> ตัวแดงนี่
นี่ ต่อไป
แม่ แม่ละหกหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
นะครับ แล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ท้องครับใกล้คลอดแล้วเนี่ย
มีตัวท้องกี่ตัว
มีสองตัวครับ
อ่าตัวนี้ตัวท้องตัวที่หนึ่ง
ครับนี่ที่ใกล้คลอดแล้วชัดเจนเลยตัวนี้
ท้องแน่นอนนม
แน่นอนครับ
นม
นมลงแล้วครับ
นมลงแล้วนะครับนมคัดแล้ว
ครับ
ราคาครับ
ตัวนี้บอกไว้สี่สี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
ท้องลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกแรกครับหัวหนางเลย
อ๋อเป็นวัวนาวัวสาวท้องแรกนะครับท้องแรกร้องสี่หมื่นห้าพัน
ครับ
สำหรับใครที่อยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับไปเพิ่มเติมฝูงไปได้เลยนี่สี่หมื่นห้าพันราคาร้องอยู่
ครับผม
กับตัวไหนอยู่ข้างหลังหรืออยู่ไหน
อยู่ข้างหลังครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันเอาดูข้างบนนี้ก่อน นี่แม่ลูกนะจำให้ดีนะเนี่ยโอ้โหสวยจริง แล้วก็หัวอะไรครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นแม่ลูกครับ
นี่อ่านี่แม่ลูกราคา
ตัวนี้ก็หกหมื่นกว่าครับ
นี่จะเป็นแม่
นี่
แม่บามัน
ครับแม่มาบ้าน
ก็ลูกก็เป็นชาโลเล่ผสมบามันนะ
ครับ ลูกเล่มั่นครับ
อ่าเป็นพ่อนะพ่อก็เป็นชาโลเล่เนาะ
ครับ
ผสมกับแม่บามันออกมาเป็นหกหมื่นเท่าไหร่
แม่นี้หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพันนะครับแม่ใหญ่นะครับแม่บามันใหญ่นะปาดเปรียวว่องไว
ครับ แล้วอีกแม่นี้อีกแม่หนึ่งครับบามัน
แล้วก็แม่บามันใหญ่อีกหนึ่ง
ครับ
แม่นี้นะเนี่ย
ใช่ใช่
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับนี่ลูก
ลูกตัวที่เท่าไหร่
ลูกประมาณตัวที่ที่สามหรือไงเนี่ย
ครับ
ครับลูกตัวนี้ลูก
นี่
เล่มันครับตัวแดงตัวแดง
พ่อเป็นชาโลเล่
ครับ
แม่เป็นบามันให้ลูกออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ครับ
ลูกมาเป็นแบบนี้นะครับตัวผู้ครับ
ตัวผู้ครับ
ร้องเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพันนะครับ แม่โครงใหญ่ดีครับ นี่ แม่นี้ร้องหกหมื่นห้าพัน แม่บรามัน
ครับบรามัน
ครับลูกเป็นเล่มั่น
ยังยังอีกแม่นึงครับเล่ตัวนี้ใหญ่
แล้ว แล้วก็แม่ไหน
นี่ครับนี่
อ๋อลูกตัวไหนมีลูกไหม
ลูกตัวเมียครับลูกตัวเมีย
นี่แม่แม่ใหญ่เขางุ้มลงนี่นะครับ
แม่ใหญ่ครับ ครับ
ราคาครับ
ตัวนี้หกสิบแปดครับ
หกหมื่นแปดพันครับ
ครับลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียนะครับดู
แม่โครงสร้างใหญ่มาก
นี่แม่นี่ลูกหกหมื่นแปดพัน อ๋อเล่นของหนักของสวยกันเลย
เล่นของของสวยครับของใหญ่
ของสวยครับ ของสวยก็มีดีในตัวนะครับนี่
ราคาต่อรองได้ครับคุยได้
ราคาต่อเออคุยได้ ดู สดๆเลยครับพี่ นี่ครับ ลำคอตั้งตรงดีนะครับหัวแม่ละหกหมื่นกว่านะครับแล้ววัวนางเห็นมีวัวนางอยู่
นี่ครับ
ตัวตัวนี้เป็นนางนะ
เป็น ครับเป็นนางมันจะเป็นพี่ตัวนี้ อาจจะ
อ๋อ ตัวนี้ตัวนี้ก็คือลูกตัวนี้แหละ
ใช่ครับ
นะ
อ่า
อ่าเป็นพี่กับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ราคาร้องเท่าไหร่ครับ
ครับ มีคู่หนึ่งครับ
ครับ
บอกไว้สี่หมื่นสองครับ ตัวละสองหมื่นพัน
ฮะ
ตัวละสองหมื่นพันครับ
เอาดู
นี่ครับ
นี่นะแบบนี้สองหมื่นพันราคาร้องนะแต่มันมีคู่
ครับมีคู่มี
ครับมีคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคู่กันนะ
ครับ
อืม อันนี้ท้องเนาะ
ท้องครับใกล้คลอดแล้ว
อ่า อันนี้ท้องดูอีกทีนึงนมลงแล้ว ไปครับไปดูข้างหลังกันดีกว่า
ไม่เกินสองเดือนครับท้องแม่ตัวนี้
อืม นี่เป็นแม่ลูก ใช่ไหม
ครับแม่ลูก
ครับหกหมื่นเท่าไหร่ได้ไหม
หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้านะครับแม่นี้นะครับแม่บามั่นนะครับ ทับกับวัวเล่ก็จะออกมาเป็นเล่มั่นนี้นะครับ ไปครับ อืม
นี่ตัวนี้คู่กับตัวเมื่อกี้
อ๋อสองหมื่นพันนะ
ครับตัวนี้จะตัวดีหน่อย
นี่ครับ
นี่
ตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับ
วัวสาวครับ
ใครสนใจสวยครับตัวนี้สวย โอ้โหใจเย็นลูกใจเย็นลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อตัวนี้เอาคู่แม่ลูกก่อนเลย
เอาคู่นี้เหรอ
ครับห้าสิบสอง
ฝูงเดียวกันไหม
บามัน คนละฝูงครับ
คนละฝูงนะลูกตัวผู้แยกได้เลยเนี่ยถ้าถ้าเป็นคู่ก็ห้าหมื่นสองพัน
ได้ครับ ครับ
มาเลือกเอาไปเลยแยกได้
เราจะแต่คู่นี้ก็ต้องดีดราคาเป็นเนื้อครับ
อันนี้
มีลูกครับ
ด้วน
ครับ
ลูกกันตัวไหน
ลูกตัวนี้ เล่เล่นี่นี่
โอ้ลูกมันสวยนี่ลูกตัวเมียสวยนะครับ
สวยครับลูกสวย
แม่เป็นไทยใหญ่
ไอใหญ่ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขึ้นไปกันเลยขึ้นไป
อ๋อโอ้ลูกนี่ โอ้
นี่ลูกสวยจัดครับ
ฝูงเดียวกันไหมหรือคนละฝูง
คนละฝูงครับ
นี่ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับ เป็นลูกตัวหางด้วนเนี่ยครับให้ลูกสวยจริงครับ
ใช่ครับ
เนี่ยตามแม่ไปอ่ะ นี่เป็นวัวนางนะ
ครับวันนั้นนี่นี่คู่นี้
คู่ละสี่หมื่นสองนะ คู่กันนี่นะนี่
ใช่ครับนี่สิบสอง
นี่ครับนี่สี่หมื่นสองพันนะครับคู่นี้นะครับ นี่สนใจนะครับมาดูได้ต่อได้ มาดูตามแม่ลูกคู่นี้ก่อน นี่แม่เขาวงครับ สมอะไรออกมานี่เป็นเป็นลูกตัวเมียตัวนี้
สวยครับลูกสวย
ครับนี่ร้องไว้ที่เท่าไหร่
ลองไว้สามสิบเจ็ดครับ
ครับผม
แม่กับเป็นเนื้ออ้วน
ครับแม่เป็นเนื้อนะครับหางด้วน
เลี้ยงเลี้ยงเอาลูกเอาลูกครับตัวนี้
ครับผมเอาตัวไหนอีกครับ
นี่ครับตัวสาวที่ว่ายังอีกตัวหนึ่ง
ที่คู่กันเป็นวัวท้องนะ
ใช่ครับ
ท้องไหม
ตัวนี้ก็ท้องท้องครับแต่ท้องยังอ่อนอยู่
นี่ท้องอ่อนอยู่
ครับ
คู่กับตัวนี้นะ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ โห
ตัวนี้สี่สิบสองครับ
โครงสร้างดีจริงครับคู่นี้ครับถ้ายกคู่
ยกคู่ก็แปดหมื่นกว่านี่นะครับ
นี่ครับผม
คู่นี้
นี่ท้องแน่นอนนะครับแต่ท้องยังไม่ไม่โตไม่
ครับ ยังครับท้องยังอ่อน
ท้องอ่อนนะครับนี่ท้องใกล้คลอด
ครับ
นี่โตโตลำตัวดียาวดีครับ นี่คู่นี้แปดหมื่นกว่านะครับคู่วัวท้อง
ครับผม
ครับแบบไหนอีกครับ
ตัวผู้ครับมีตัวผู้ตัวนึง
อ่าไปดูตัวผู้
แล้วก็นางอีกตัวนึง
นี่เราดูกันหมดแล้วนะ นี่นะนี่หัวนางนะ
ครับ
เดี๋ยวไล่ขึ้นไป
ครับ มาลูกมา
ลงไปที่บอกราคานี่คือไปเอาขึ้นบนก่อนนะครับ
มาลูกมา
เนี่ยแม่เขาวงออกเป็นลูกสวยดีจังลูกล่ำดี นี่ตัวนี้ชอบตัวนี้ นี่ <laughs> ตัวเมียนะครับสวย
ตัวนี้ตัวนะครับที่มันจะติดท้องเนี่ย
ท้องไหม
น่าจะทับแล้วครับเพราะว่าเป็นฝูงเดียวกันครับ
น่าจะ วัวนาง
วัวนางครับ
ราคาครับตัวนี้
ตัวนี้บอกไว้ ตัวนี้สามสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
ครับผม
นี่
นี่สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยนะครับ
ครับผม
สะดือดีครับ เชื้อดี
ครับ
แล้วก็มีตัวผู้
นั่นนะครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
นี่ตัวผู้ ราคาครับ
ตัวนี้บอกสามสิบสามครับ
สามหมื่นสามพันมาดูตัวได้
ครับ
สายเลือดสูงแน่ๆครับ ลำคอตรงดี ลำตัวยาว นะครับ สนใจมาดูได้นะครับ ที่ข้อของลุงอำนวยนะครับเบอร์โทรตามนั้นนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวลงเบอร์ในห้อยไปนะครับ
ครับ
สวยครับ
ราคามาดูตัวจริงครับแล้วคุยกัน
มาคุยราคากันนะครับ
ครับผม
ชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหนมาคุยกันนี่
ได้ครับ
เอาตัวที่ชอบไปครับ ตัวนะครับ นี่ โอ้โห ตัวไม่ชอบไม่ต้องซื้อ
ครับผม
แต่ตัวผู้นี่ โอ้โห ผ่านเลย โอเคนะครับ ผมฝากติดตามมาด้วย รถรับจ้างมีพร้อมนะครับ
พร้อมส่งเลยครับ
พร้อมส่งนะครับ ไปได้ทุกที่
ครับ
ขอให้บอก
ทุกที่ทุกเวลาครับ
<laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ
แล้วฝูงนี้ใจใหญ่
ใหญ่จริงครับ
นี่คนละฝูงครับ
หมอมีสองฝูงนะ
ครับมีสองฝูงแล้วก็ก็ดำก็คนละฝูง นี่ฝูงเดียวกันเอ๊ะ
อืม อืม เป็นวัวบ้านใช่ไหม
วัวบ้านครับ วัวบ้าน
อืมอืม
ว่าเป็นไงกัน สวย